โค้ชเรดสปาร์คเปิดใจ สาเหตุที่ต้องเลือกวิภาวีศรีทอง คำพูดทัชใจมาก วิภาวียอมรับแปลกใจที่ทีมนี้เลือก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะสำหรับวิภาวีศรีทองที่ต้องบอกว่าเรดสปาร์คเนี่ยทีมอันดับสามในรอบปกติและอันดับสองในรอบไฟนอลนะคะโคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ตัดสินใจครั้งสำคัญในการรับผู้เล่นโควต้าเอเชียฤดูกาล สองพันยี่สิบหก โดยการคว้าตัววิภาวีศรีทอง หัวเสาซ้ายสมดุลวอลเลย์บอลหญิงไทยไปร่วมทีม แม้ว่าตอนนี้นะคะเธอกำลังอยู่ในช่วงพักรักษาอาการบาดเจ็บสำหรับวิภาวีได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะคะฉีกขาด และหมอนรองกระดูกด้านนอกเสียหาย ระหว่างลงเล่นให้ต้นสังกัดอย่างฮุนไดในศึกโคโววีลีกนะคะ ซึ่งพบกับทีมเลสปาค่ะสำหรับวิภาวีเองซึ่งเป็นผู้เล่นในโควต้าเอเชียตำแหน่งตัวตบหัวเสา มีบทบาทสำคัญทั้งในเกมรุกและเกมรับ ช่วยทีมฮุนไดนะคะคว้าแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ทั้งในรอบปกติและรอบไฟนอล ต่อเนื่องจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เธอทำไปถึง สองร้อยหกสิบสี่ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ของลีก มีประสิทธิภาพการรับเสิร์ฟเป็นอันดับที่ห้า สามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ และอยู่ในอันดับที่เจ็ด ในด้านของเกมรับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะก็ผิดคาดค่ะ ไม่คิดว่าทีมเรดสปาร์คนะคะจะรับโควต้าเอเชียเป็นวิภาวีศรีทอง และทีมเรดสปาร์คเนี่ยยังเป็นทีมระดับสุดท้ายอีกด้วยที่ได้เลือกผู้เล่นโควต้าเอเชียนะคะ เดี๋ยวเราค่ะมาดูสาเหตุกันนะคะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ทางด้านโค้ชโกฮีจินเนี่ยหรือว่าเฮดโค้ชทีมเรดสปาร์คเนี่ยตัดสินใจแล้วก็ยอมเสี่ยงนะคะที่จะเลือกวิภาวีเข้าร่วมทีม วิธีการคัดเลือกของผมมั่นคง ผมเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุด แม้ว่าทีมผมจะถูกเลือกเป็นอันดับเจ็ด แต่ผมก็พอใจที่ได้เลือกวิภาวี แน่นอนว่ายังมีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บ แต่ทีมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้วิภาวีได้โชว์ฟอร์มที่ดีอีกครั้งผ่านการฟื้นฟูร่างกาย ผมจะทำอย่างระมัดระวัง ความสามารถวอลเลย์บอลได้รับการพิสูจน์แล้ว เราต้องคัดเลือกนักกีฬาผ่านระบบคัดเลือก ผมไม่เคยเห็นนักกีฬาคนไหนเก่งกว่าวิภาวีเลย ผมคิดว่าระยะเวลาในการฟื้นฟูแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของนักกีฬา และความสามารถของเทรนเนอร์ ถ้าคุณทำงานหนัก ระยะเวลานั้นก็สั้นลงได้อย่างแน่นอน ผมยังมั่นใจว่าวิภาวีจะกลับมาได้ ตัวผมเองยังกลับมาได้ แม้ว่าจะต้องผ่าตัดถึงสี่ครั้ง ผมคิดว่าวิภาวีจะผ่านมันไปได้อย่างดี ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้โควต้าเอเชียของทีมเรดสปาร์คเนี่ยก็จะเป็นเมกาวตีซึ่งอยู่กับทีมเรดสปาร์คนะคะมาสองฤดูกาลและในฤดูกาลที่สามนี้นะคะทางด้านเรดสปาร์คเองเนี่ยก็พยายามที่จะต่อสัญญากับทางด้านเมกาวตีนะคะแต่ว่าเมกาวตีเองนะคะก็ยืนหยัดนะคะใน อุดมการณ์ของตนเองว่าไม่สามารถที่จะร่วมฤดูกาลนี้ด้วยได้นะคะเพราะว่าต้องการที่จะกลับไปดูแลสุขภาพของแม่นะคะเพราะว่าแม่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอาการสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเลยอยากที่จะกลับไปเล่นในประเทศของตนเองนะคะหรือไม่ก็เวียดนามแล้วก็ไทยนะคะที่ต้องบอกว่าตอนนี้หลายๆคนก็ให้ความสนใจนะคะในฟอร์มการเล่นของเมกาวตีเป็นอย่างมากซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะได้เห็นช็อตดราม่านะคะของทางด้านโค้ชเนี่ย เยอะมากๆนะคะเขาค่อนข้างที่จะเสียใจกับการ ที่เมกาวตีไม่ต่อสัญญานะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะโควต้าเอเชียที่ทีมเรดสปาร์คเลือกก็คือวิภาวีศรีทองนั่นเองซึ่งทำให้หลายคนตกอกตกใจเหมือนกันเพราะว่า ก็เป็นการเสี่ยงนะคะที่ทางด้านเรดสปาร์คเนี่ยจะเลือกวิภาวีเข้ามาสู่ทีมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าทางด้านโค้ชเรดสปาร์คเนี่ยเล่นเกมเก่งโดยการที่ถ้าหากว่าวิภาวีเนี่ยหายไม่ทันก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ในกลางฤดูกาลนะคะแต่ทีมอื่นเนี่ยจะไม่สามารถเลือกวิภาวีได้อีกแล้วนะคะนี่หลายๆคนก็บอกว่าเป็นเกมหรือไม่เพราะว่า ทางด้านเรดสปาร์คเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่อยากให้ใครนะคะได้วิภาวีไปเพราะต้องยอมรับว่าทางด้านวิภาวีเนี่ยเป็นสายสมดุลให้กับทีมจริงๆเช่นเดียวกันกับทางด้านวิภาวีศรีทองนะคะที่ได้เปิดใจหลังจากที่ทางด้านโค้ชเรดสปาร์คนะคะเลือกเข้าสู่ทีมค่ะโดยได้บอกว่าฉันแปลกใจนิดหน่อยที่ได้ไปจองกวนจังแต่ฉันก็มีความสุขมากที่ได้ใช้เล่นฤดูกาลที่สามของฉันในเกาหลีนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทางด้านวิภาวีศรีทองนั่นเองค่ะแต่เชื่อว่าตอนนี้นะคะวิภาวีเนี่ยเมื่อย้ายไปอยู่ทีมเรดสปาร์คนะคะหรือว่าจองกวนจังแล้วเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยก็คงจะตามไปร่วมชมร่วมเชียร์กันอย่างแน่นอนแล้วก็ลุ้นอยากให้วิภาวีเนี่ยหายให้ทันก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ